同学们好 สวัสดีค่ะเด็กๆ今天跟老师林学汉语啦วันนี้เรียนภาษาจีนกับ老师หลินนะคะ
วันนี้เหล่าชื่อหลินจะพาพวกเรามาเรียนในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ เป็นการดูบทความอ่าพอเราอ่านดูเสร็จแล้วเราจะมาตอบคำถามนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เรามาดูบทความบรรทัดแรกนะคะ เราชื่อหลินแยกไว้ให้นะคะ บรรทัดแรกสีเหลือง หรือเด็กๆจะดูในหนังสือควบคู่ไปด้วยก็ได้นะคะอ่าบรรทัดแรกสีเหลืองเขาบอกว่า李老师有一只白色的猫อ่าคุณครูหลี่มีแมวหนึ่งตัวนะคะ แมวหนึ่งตัวของครูหลี่เนี่ยเป็นแมวสีขาวอ่าถ้าเรียบเรียงดีๆแล้วก็คือครูหลี่มีแมวสีขาวหนึ่งตัวนะคะอ่าเรามาดูบรรทัดที่สองกันต่อเลยนะคะ เขาบอกว่า他的猫叫点点他的猫แมวของเขาชื่อว่าเตียนเตียนอ่าเตียนเตียนอ่าชื่อน่ารักมากเลยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าเตียนเตียนอี岁เตียนเตียนอี岁แปลว่าอะไรคะ เตียนเตียนอายุเท่าไหร่คะหนึ่งปีใช่ไหมคะอ่าเตียนเตียนอายุหนึ่งปี ต่อมาบรรทัดที่สี่นะคะเตียนเตียน的眼睛很大很可爱อ่าตาของเตียนเตียนเป็นยังไงคะ很大ใหญ่มาก很可爱เป็นยังไงมากคะ น่ารักมากใช่ไหมคะอ่าตาของเตียนเตียนเนี่ยใหญ่มากเลย น่ารักมากเลยนะคะอ่าต่อมาบรรทัดสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าเตียนเตียน很喜欢吃鱼อ่าเตียนเตียนชอบกินปลาใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นยังไงคะ不喜欢吃水果อ่าไม่ชอบกินอะไรคะ水果ผลไม้อ่าเก่งมากค่ะ เตียนเตียนเนี่ยเขาชอบกินปลามากเลยค่ะเด็กๆ แต่เขาไม่ชอบกินผลไม้นะคะอ่าก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะคะ เด็กๆคะเด็กๆลองฝึกพูดฝึกอ่านตามเราชื่อนะคะ李老师有一只白色的猫很好เก่งมากค่ะ他的猫叫点点点点一岁。很好。点点的眼睛很大，很可爱。点点很喜欢吃鱼，不喜欢吃水果。อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆ อย่าลืมปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะอ่าต่อมาเรามาดูคำถามทั้งห้าข้อของพวกเรากันเลยค่ะ แต่แต่แต่นะคะเด็กๆ เราชื่อจะไม่ทำให้พวกเราดูทั้งห้าข้อนะคะ เราชื่อจะทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูแค่หนึ่งข้อนะคะ นอกนั้นให้เด็กๆทำเองนะคะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า李老师有จึ๊ดจึ๊ดอ่า李老师有แปลว่าคุณครูหลีมีนะคะ มีอะไรอ่าเรามาดู choice นะคะ ดู choice กับเราชื่อนะคะอ่า A เขาบอกว่า一只猫一只猫แปลว่าแมวหนึ่งตัวนะคะอ่าต่อมา choice B นะคะ B บอกว่า一只狗一只狗ก็คือสุนัขหนึ่งตัวนะคะอ่าแล้วจริงๆแล้วคุณครูหลี่เนี่ยมีอะไรคะเด็กๆอ่า李老师有一只白色的猫อ่าครูหลี่มีแมวนะคะครูหลี่มีแมวเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งตอบ A นะคะให้เด็กๆวงกลมไปที่คำตอบแบบนี้เลยนะคะอ่าต่อมานะคะเราชื่อจะพาพวกเราอ่านข้อที่สองถึงข้อที่ห้าแล้วให้พวกเรากลับไปทำเองนะคะอ่าเรามาดูข้อที่สองนะคะอ่าข้อที่สองเขาบอกว่าเตียนเตียน是ตึ๊ดตึ๊ด的猫点点是ตึ๊ดตึ๊ด的猫เตียนเตียนเป็นยังไงคะเป็นแมวที่เป็นยังไงเอ่ยอ่าเรามาดูช้อย A อ่า A ก็คือ 黑色黑色แปลว่าสีอะไรคะสีดำใช่ไหมคะอ่าต่อมา choice B B บอกว่า白色白色อ่าเพราะฉะนั้นข้อสองควรจะตอบอะไรคะอ่าเราชื่อรอคำตอบของพวกเราอยู่นะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่า เตียนเตียนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เตียนเตียนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าเตียนเตียนคือยังไงอะ Choice A บอกว่าอีซุย Choice B บอกว่าเหลี่ยงซุย อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะถามอายุนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ เตียนเตียนอายุเท่าไหร่นะคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ 第四题อ่ะข้อที่สี่เขาบอกว่าเตียนเตียน的眼睛ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่าตาของเตียนเตียนเนี่ยเป็นยังไงคะ A 很大 B 很小อ่าตาของ เตียนเตียนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ很大ก็คือใหญ่มากนะคะ很小ก็คือเล็กมากนะคะอ่าสรุปแล้วตาของเตียนเตียนเป็นยังไงนะ อ่าต่อไปข้อที่ห้านะคะ อ่า第五题ข้อที่ห้านะคะเขาบอกว่าเตียนเตียน喜欢吃ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เตียนเตียน喜欢吃ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าเตียนเตียนชอบกินอ่าสิ่งที่เตียนเตียนชอบกินคืออะไร A 水果水果ก็คือผลไม้นะคะส่วน B 鱼鱼ก็คือปลานะคะสรุปแล้วเตียนเตียนเนี่ยชอบกินอะไรนะ อ่าให้เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะได้ทำเองแค่สี่ข้อ ส่งการบ้านในไลน์ห้องเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราชื่อหลินก็ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนนะคะไว้เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะบ๊ายบายใจเจียน